รองนายกเทศมนตรีตำบลราไวย์ คุณธีรพงษ์เขาแดง ผมนายปรีชาเจนรงค์ในนามของพนักงาน และลูกจ้างเทศบาลตำบลราไวย์ ตลอดจนผู้เข้าร่วมโครงการ ต้องขอขอบคุณ ท่านที่ได้ให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีเปิด โครงการส่งเสริมพัฒนาศักยภาพประชาชนตำบลราไวย์ หลักสูตรเครื่องแกงโฮมเมดทำกินได้ทำขายรวยประจำปีงบประมาณ กลุ่มผู้พิการและผู้ด้อยโอกาสในตำบล ก็ต้องการโอกาสในการพัฒนาที่เหมาะสมกับวัย และความต้องการของตนเอง นอกจากนี้ปัญหาคุณภาพชีวิตในชุมชน เช่นการเข้าถึงสวัสดิการสังคม สุขภาพจิต และปัญหาสุขสุขภาพกายในการพัฒนาตำบลให้มีความเข้มแข็งและยั่งยืน เทศบาลตำบลราไวย์ในฐานะที่เป็นองค์กรเพื่อพัฒนาท้องถิ่น ได้เล็งเห็นถึงความสำคัญดังกล่าวจึงได้จัดทำโครงการส่งเสริมศักยภาพประชาชนตำบลราไวย์ขึ้น โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อพัฒนา ศักยภาพของประชาชนในตำบลให้มีความรู้และทักษะที่จำเป็นในการ
รายงานวัตถุประสงค์ ของการจัดการโครงการครั้งนี้ จะเห็นได้ว่าโครงการดังกล่าวจะเป็นการตระหนักถึงความสำคัญ ของกรมพัฒนาศักยภาพและมุ่งเน้นพัฒนาผ่านการอบรมและกิจกรรมส่งเสริมทักษะ ในด้านต่างๆเช่นการพัฒนาอาชีพ การพัฒนาคุณภาพชีวิตด้านสุขภาพและสังคม เพื่อให้ประชาชนสามารถแวดล้อมทางเศรษฐกิจ และสังคมที่ เปลี่ยนแปลงไป ครับก็เป็นโครงการที่ ดีโครงการหนึ่งนะครับเราก็ได้เข้ามาร่วมกัน ทำให้ชุมชนของเราเข้มแข็งขึ้นนะครับ วันนี้นะครับผมขอ รู้สึกมีความยินดีเป็นอย่างยิ่ง ที่ทุกท่านให้ความสนใจและเล็งเห็นถึงความสำคัญของการพัฒนาศักยภาพ ที่ท่านพึงจะได้รับ ผมขอขอบคุณผู้มีส่วนร่วมและผู้ให้ความช่วยเหลือในการจัดกิจกรรมครั้งนี้ รวมทั้งวิทยากร ที่มาให้ความรู้ ตลอดจน ผู้สื่อข่าวนะครับ ส่งเสริมพัฒนาศักยภาพประชาชนตำบลราไวย์นะครับ ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ บัดนี้ครับขอบคุณครับ
สวัสดีครับ จากสำนักข่าวมติเพรส online นะครับ วันนี้ผมก็มาเจอนะครับท่านปลัดปรีชาจินานนท์ครับ วันนี้ผมอยากจะสัมภาษณ์ท่านปลัดนะครับ ว่าวัตถุประสงค์ในการจัดกิจกรรมในครั้งนี้เป็นอย่างไรบ้างครับ
ครับ เนื่องจากว่าปัจจุบันนี้นะครับการสร้างอาชีพเป็นเรื่องสำคัญนะครับแล้วก็ เพื่อให้ตรงกับ วัยของผู้ที่จะมาฝึกอาชีพด้วยนะครับ โดยเฉพาะ แม่บ้านทั้งหลายนะครับซึ่งในวันนี้นะครับ ก็ได้จัดการฝึกอบรมในการทำเครื่องแกงหรือน้ำพริกแกงนะครับ เพื่อที่จะเป็นอาชีพเสริมหรืออาชีพหลักในอนาคตนะครับ สำหรับผู้ที่ได้รับการฝึกอบรมในวันนี้แล้วนะครับ ก็จะสามารถที่จะไปต่อยอดสร้างเป็นอาชีพเสริมหรือเป็นอาชีพหลักได้นะครับซึ่งเทศบาลได้ให้ความสำคัญกับการฝึกอาชีพ นะครับในทุกเพศทุกวัยนะครับซึ่งครั้งนี้ก็เป็นหนึ่ง ในการฝึกอาชีพ เพื่อให้เข้ากับ วัย นะครับจุด กลุ่มเป้าหมายของเราก็คืออาจจะเป็นแม่บ้านนะครับอยู่ในวัยวัยผู้ใหญ่ นะครับซึ่งจะสามารถที่จะทำได้เป็นอย่างดีครับผม
แล้วก็เดี๋ยวผมก็จะถามคำถามสุดท้ายท่านปลัดครับ หลังจากชาวบ้านได้เข้ามาร่วมกิจกรรมและฝึกทักษะจะนำไปพัฒนาต่อยอดเพื่อเสริมสร้างอาชีพ และรายได้ให้กับชุมชนอย่างไรบ้างครับ
ครับ อันนี้นะครับคือจุดประสงค์สำคัญเลยนะครับเพื่อเป็นการ ต่อยอดนะครับจากฝีมือที่เรามีอยู่แล้วเนี่ยนะครับ ไปสู่อาชีพในการ ทำเพื่อจำหน่าย นะครับนอกจากนอกจากทำในครัวเรือนแล้วเนี่ยเราสามารถที่จะจำหน่ายแล้วก็เผยแพร่ความรู้เนี่ยไปสู่คนรุ่นหลังต่อไปครับผม
วันนี้ก็ ขอขอบคุณท่านปลัดปรีชานะครับ ก็วันนี้ก็ขอบทางทีมข่าวมติเพรส online นะครับศูนย์ข่าวภาคใต้ก็ขอบคุณท่านมากครับ สวัสดีครับ นี่ทีมเทศบาลตำบลราไวย์นะครับ วันนี้ ก็ได้เข้ามาร่วมกิจกรรมในครั้งนี้ด้วยนะครับ
ใส่พริกก่อนค่ะแกงส้ม แล้วก็ใส่กระเทียม ตะไคร้ แล้วก็พริก แล้วก็ ขมิ้นเนี่ยค่ะเกลือนิดหน่อย อ่าล้างน้ำก่อนค่ะ เอาถ้าเอาของมาเลยก็ได้ของกันเอาของมาส้มเลย เอาของอ่าสวัสดีค่ะมาเรียนแกงส้มวันนี้มี แกงส้มมีส่วนประกอบมีกะปิ มีพริก แล้วก็กระเทียมตะไคร้ แล้วก็ ขมิ้นเกลือ พริกไทยดำค่ะ แล้วก็ มีแกงพริก มันมีพริก มีกะปิ แล้วก็มี ขมิ้น รากผักชี แล้วก็ ผิวมะกรูด แล้วก็พริก พริกแห้งนะคะ แล้วก็เกลือนิดหน่อย แล้วก็ กระเทียมขาวกระเทียมแดง เอ้ยหอมแดงอะค่ะ แล้วก็ตะไคร้ นี่แกงกะทิอะค่ะ มีขมิ้น มีพริก แล้วก็พริกไทยดำ เกลือ หอมแดง กระเทียม กะปิ แล้วก็ตะไคร้ แกง แกงผัดเผ็ดอะค่ะ มันมีเกลือ มีพริก แล้วก็ มีมีประกอบมันมีพริก มีกระเทียม
เอานี่ด้วยนี่น้องเอาเอาถ้วยนี้เอา เอาเอาอันนี้เกลือเอา นี่น้องนี่
ได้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 
ใช่อันนู้นใส่เกลือพี่เอา
กับผัดเผ็ดที่ผัดเผ็ด ซอยก่อนดู
เอาไหม
พัฒนาศักยภาพตำบลราไวย์นะคะ หลักสูตรเครื่องแกงโฮมเมดทำกินได้ทำขายรวยนะคะ ซึ่งเป็นกิจกรรมดีๆของกองสวัสดิ์เทศบาลตำบลราไวย์นะคะ ขั้นตอนนี้นะคะจะเป็นขั้นตอนเตรียมอุปกรณ์อยู่นะคะ ซึ่งวิทยากรในวันนี้นะคะ จะเป็นวิทยากรในหมู่บ้านนะคะ ซึ่งเป็นคนที่ทำเครื่องแกงอยู่แล้วทำทำทำทานในบ้านแล้วก็ทำขายด้วยนะคะ
ต่อไปจะมีกลุ่มทำเครื่องแกงโฮมเมดนะคะ จะเป็นดังที่สุดในประเทศไทยค่ะ
ของมุสลิมานะคะ
ของมุสลิมะตำบลราไวย์ค่ะ
อร่อยอร่อย
อร่อยอร่อยมาก
ไม่ใบไม่ไม่ใบใจอยู่ตายไม่มีใครมาไม่ประธานประธานมุสลิมา
และนี่รู้ไหมแบบ
ว่าลูกเล็กอยู่หล่ะ
ยาย เนี่ยคือมาค่ายไม่เคยกินรส
อันนั้นเคยก้อง มึงเลยอะ ผมไม่ได้ไม่พอ